มา เร็ว พี่ไทก้ามา มาเร็ว หนึ่งสอง
มิกกี้กับไทก้าค่ะ
สาม ไป มิกกี้
ไทยไทย สีเขียวอ่ะมิกกี้
เออกี่รังกันแล้ว
ไทก้า
หนึ่งสองสาม โน่โน่โน่ เอ้าไปนู่นแล้วโอ้โหเก่งจังเลย เร็วหนึ่งสองสามมา
ซิมบ้าทานข้าวไหม หนึ่งนาทีแล้วนะ มิกกี้
ตอนตอนสุดเขาใกล้นานไปกันยุดเนอะ
มิกกี้ มิกกี้
ก็สิยศ
มิกกี้ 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 ไทก้า ไทก้า หล่อมาก